การซื้อขายในตลาด Forex นั้นนะครับก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบเลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าเทรดเดอร์แต่ละคนนั้นก็จะมีรูปแบบที่ตัวเองถนัดนะครับอย่างเช่นเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิดีโอนี้นะครับซึ่งมันก็คือรูปแบบการซื้อขายที่มีชื่อว่า Swing Trade ครับซึ่งมันนะครับเป็นรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับในตลาด Forex และถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการการเงินวันละคำนะครับผมเอ็มจิรยุจิรพัฒน์ครับและคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนรู้กันใน EP นี้นั่นก็คือคำว่า Swing Trade ครับ ซึ่งคำว่า Swing Trade นะครับก็คือรูปแบบการซื้อขายรูปแบบหนึ่งในตลาด Forex นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับและคำว่า Swing นะครับก็มีความหมายว่าการแกว่งตัวนะครับดังนั้นนะครับคำว่า Swing Trade ในตลาด Forex นั้นนะครับก็จะมีความหมายว่าการซื้อขายจากการแกว่งตัวของกราฟราคานั่นเองครับโดยเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ในตลาด Forex นะครับก็เป็นเทรดเดอร์ประเภท Swing Trade เช่นกันครับทีนี้นะครับเราไปดูกันบ้างดีกว่าว่าถ้าหากว่าคุณอยากเป็น Swing Trade นะครับต้องมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับก็คือทักษะการอ่านกราฟนะครับหรือการวิเคราะห์ว่าแนวโน้มนั้นๆนะครับเป็นแนวโน้มอะไรนะครับเพราะว่าการเทรดแบบ Swing Trade นี้นะครับไม่ได้เหมาะสมกับทุกสภาวะตลาดนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ราคานั้นเคลื่อนไหวตามเทรนอย่างแข็งแรงนะครับดังนั้นนะครับถ้าหากว่าคุณเป็น Swing Trade นะครับแล้วก็เทรดช่วงนี้นะครับหรือว่าช่วงที่เป็นเทรดนะครับก็อาจจะทำให้คุณนั้นขาดทุนได้ไม่ยากนักนะครับเนื่องจากการเทรดแบบ Swing Trade นี้นะครับเหมาะกับสภาวะตลาดนะครับที่มีการแกว่งตัวรุนแรงนะครับหรือสภาวะตลาดที่เป็น sideway มากกว่านั่นเองครับและอันดับที่2นะครับก็คือการมี stop loss นะครับซึ่งการมี stop loss นะครับของเทรดเดอร์ประเภท Swing Trade นี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับเพราะในบางครั้งนะครับเวลาที่เราได้ทำการซื้อขายแบบ Swing Trade นะครับในแนวโน้ม sideway นะครับที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับจึงอาจจะทำให้ราคานั้นเปลี่ยนแปลงจากแนวโน้ม sideway นะครับเป็นแนวโน้มที่เป็นเทรนนั่นเองครับดังนั้นนะครับเมื่อสภาวะ sideway นี้นะครับมีท่าทีที่จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะครับเราก็ควรที่จะมี stop loss เอาไว้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นนะครับถ้าหากว่าราคานั้นไปไกลแล้วนะครับหรือราคานั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดไว้นะครับก็จะทำให้เรานั้นขาดทุนอย่างมหาศาลเลยนั่นเองครับและอันดับสุดท้ายนะครับก็คือการมี Money Management ครับซึ่งการมี Money Management นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับว่า Swing Trade นั้นต้องมีนะครับซึ่งเทรดเดอร์ทุกๆคนในตลาด Forex นั้นต้องมีการ Money Management ด้วยนะครับเพราะเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะครับของเทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับเพราะถ้าหากว่าเรานะครับไม่มีการจัดการบริหารเงินลงทุนที่ดีนะครับก็จะทำให้เรานั้นมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่จะล้างพอร์ตนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเทรดเดอร์ประเภทไหนนั่นเองครับส่วนการซื้อขายแบบ Swing Trade ในตลาด Forex นั้นนะครับก็ จะมีความแตกต่างจากตลาดเงินอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ตลาดหุ้นเป็นต้นนะครับ เนื่องจากการเทรดแบบ swing trade นะครับในตลาดหุ้นนั้นนะครับ จะเป็นการเทรดในระยะยาวนะครับกว่าในตลาด Forex นะครับ จึงทำให้การเทรดในตลาด Forex นั้นนะครับ จะมีทั้งในระยะสั้นนะครับ แล้วก็ในระยะยาวนั่นเองครับ และวิธีการซื้อขายนะครับแบบ swing trade ในตลาด Forex นะครับก็มีดังนี้ครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับก็คือมองหาการแกว่งตัวของกราฟราคานะครับที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ส่วนอันดับที่2นะครับคาดการณ์นะครับแล้วก็มองหาจุด swing low นะครับแล้วก็ swing high นะครับซึ่งคำว่า swing high นั้นก็คือจุดสูงสุดนะครับที่กราฟราคานั้นมีการแกว่งตัวขึ้นไปนะครับ ส่วน swing low นะครับก็คือจุดต่ำสุดนะครับที่กราฟราคานั้นมีการแกว่งตัวลงมานั่นเองครับ และวิธีที่3นะครับก็คือเปิดออเดอร์ buy นะครับเมื่อมองเห็น swing low นะครับแล้วก็เปิดออเดอร์ sell นะครับเมื่อมองเห็น swing high นั่นเองครับ ยกตัวอย่างนะครับ ลูกศรสีเขียวนั้นนะครับคือ buy นะครับส่วนลูกศรสีแดงนั้นก็คือ sell ครับ จากภาพนะครับจะเห็นได้ชัดว่าการเทรดในตลาด Forex นั้น ด้วยรูปแบบ Swing Trade นั้นนะครับ จะมีจุดเข้าซื้อที่มากมายเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจากตลาดหุ้นนะครับ เพราะว่าตลาด Forex นั้นมีความผันผวนกว่านั่นเองครับ จึงทำให้การซื้อขายแบบ Swing Trade นั้นนะครับ ในตลาด Forex มีทั้งการเทรดแบบระยะสั้นและก็ระยะยาวนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือความหมายของคำว่า Swing Trade นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณควรมีนะครับ ถ้าหากว่าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์ประเภทนี้นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้จากเราครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจาก Uhas นะครับ แนะนำว่าคุณสามารถกดติดตามเราได้ที่ Line @uhasthailand นะครับ หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ uhas.com นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากเราได้แล้วนะครับ